ดูด้วยนะคะหลานชายฉันเก่งมากค่ะ ตั้งใจเรียนขนาดไหนดูค่ะ รู้ไหมเพราะอะไรตั้งใจเรียน ดูผู้กำกับค่ะ ทำไมตั้งใจเรียนมีว้าวุ่นแน่ค่ะ คุณแม่จะมาว่าหลานชายฉันไม่ได้นะจ๊ะ รู้ไหม ฝากบอกคุณทิมาพรและคุณวันลบด้วยนะคะ หลานชายฉันไม่ดื้อเป็นเด็กดีมาก ลบตะพึดตะพือ ไม่รู้ลบอะไรค่ะ เก่งมากนะคะ อย่ามาว่าหลานชายฉันนะว่าไม่ตั้งใจเรียนอะดูด้วยนะคะ คุณทิมาพร ว่านอนสอนง่ายมาก
อะไร
พูดจาครับผมทุกคำ ไม่มีการขึ้นเสียงแม้แต่คำเดียว น้องเฟสทำอะไร อะไร นั่นเป็นเพียงการแสดงเท่านั้น จริงๆแล้วแม่ครับอย่างงู้นอย่างนี้ เด็กดีนะห้ามมาว่าหลานชายฉันนะ เห็นไหม เรียน โรงเรียนปิดก็ทำกันบ้าน ใครจะมาพูดนะตบเลยนะ ไม่รู้
จะทำได้นี่ชักไม่นานต้องรอ